Virgin Star F M dot com.
มาอยู่กับผมครับดีเจแมนมารุตนะครับที่ Virgin Star เอฟ เอ็ม กับ Star on Star นั่นเองครับ วันนี้เราจะมีโอกาสสัมภาษณ์นะฮะพระเอกนะครับหนึ่งคนกับละครเรื่องอาคมและพระเอกคนนั้นนะครับนะฮะก็อยู่กับเราแล้ววันนี้นะครับผมนะฮะกับ James Ma ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน
ก็จริงๆครับผมนะฮะอันนี้เป็น
สวัสดีครับ
character ไหมฮะ
นี่ครับชุดทั้งเรื่องเลยครับ มีอยู่มีอยู่แค่นี้ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ บางวันเอ่อ ใส่อยู่แค่ชุดนี้ชุดเดียวทั้งวันเลยครับ เสื้อผ้าบอกว่าดีมาก
สไตล์นี้
สไตล์นี้คือ อันนี้คือชุดเอ่อออกล้างแค้นครับ ออกทำภารกิจ ซึ่งทุกคนก็คงได้เห็นในละครแล้วว่าเราเวลาเราไปเอ่อจะไปล้างแค้นจะไป
เออเออ
ทำร้ายใครเนี่ยครับจะไปทำร้ายบอสของไอ้บอสแต่ละคนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เราจะต้องมีชุดนี้แล้วก็มีหน้ากาก
เฮ้ยอยู่ดีเจมาแบบ
ทำไมใส่หน้ากากทำไมมาอย่างนี้ได้ทำไมมีอาคม
มาเล่นแบบเออ character อะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ คือหลายๆคนพอพอก่อนที่ on air ทุกคนจะคิดว่าแบบมีคาถามี
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ซึ่งมันก็มีครับอาคมก็คืออาคมอยู่ดีครับแต่คือเราอยู่ในยุค
อืม
สองพันสิบเจ็ด นะครับ มันก็คือเราต้องมีความทันสมัยเราก็ต้องมีความเอ่อตามตามทันโลกตามทันโลกนิดหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ครับอาคมอาจจะไม่จำเป็นต้องมีคาถา
อืม
ไม่จำเป็นต้องสัก ไม่ต้องเป็นขนาดนั้นครับเดี๋ยวนี้อาคมใช้จิตได้ครับผม
อืมอืมอืม คือละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครที่เรียกว่าแนวบู๊แอคชั่นแฟนตาซ
แฟนตาซีใช่
ี
คือมันเป็นการไล่ล่ากันละกัน อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าแบบ
เออ
ตำรวจก็จะไล่ล่าเราตลอดเวลา
เออ
เราก็จะหลบความเป็นจริง หลบความมีความลับตลอดเวลาครับ การเล่าเรื่องจะ
เอางี้
thriller มาก
เรารับบทเป็น
ทรงกฎครับผม
ทรงกรดคือใคร
ทรงกฎคือเด็กเรียนกฎหมายครับ แล้วก็เป็นเด็กดีมาก
อืม
เด็ก good boy มากครับ รักในความถูกต้องรักพ่อแม่เอ่อรักในสิ่งที่ถูกต้องครับ
ครับ
เวลาเห็นอะไรที่มันไม่เป็นตามไปไปตามกฎหมายเนี่ยเขาจะรับไม่ได้
อืม อืมแต่นางเอกครับ
ครับ
นั่นคือมากกี้
ใช่ครับ
มากกี้นั่นรับรับบทเป็นยังไง
เป็นเป็นเอ่อเอื้อการครับ เอื้อการคือแฟนเก่าของเรา ก็คือแฟนเก่าแฟนของทรงกฎนี่แหละ
อืม
แต่พอทรงกฎตายไปมาเอื้อการก็อยู่โสดมาตลอด แต่พอเรากลับมาเป็นคิมเขาต้องมาพัวพันกับเอ่อตัวคิมด้วย
อืม
เขาก็จะสงสัยว่า
อืม
เอ้ยทำไมหน้าเหมือนแฟนเก่าเขาจัง แต่ด้วยความที่เรามีอาคมเราปิดบังเขาไว้อยู่
เออเออเออ เอ อยากไหมเพราะว่าหลังจากที่แบบทุกคนจะเห็น
ผ่าน
James Ma ที่เป็นแบบก็ James Ma
ที่จริงเราก็เคยมีประสบการณ์บู๊แต่เป็นบู๊หลายรูปแบบครับ
อืม
เอ่อก่อนหน้านี้ก็มีเป็นทหาร แต่บู๊เรื่องนี้คือไม่เหมือนเรื่องอื่นตรงที่ว่า พอมันเก่งมากครับ เป็นคนที่มีอาคมมันรู้หมดเลยว่าใครจะมาทำอะไร
อืม อืม อืมอืม
เขาสามารถตีลังกาเหาะแล้วก็บู๊แบบออกแนวหนังฝรั่งหน่อยครับ
อืม
เร็วๆ The Matrix อะไรอย่างเงี้ยครับ ดูแบบเวอร์ๆหน่อย เพราะฉะนั้นการบู๊แบบนี้ยากมากครับ
แฟนตาซี
ใช่ เราต้องไปฝึกใหม่ ฝึกมาใหม่เลยครับ การบู๊ การออกอาวุธ การชกต่อย มันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นเลยครับ มันก็ต้องไปฝึกการออกแบบท่า การเดิน การบู๊ใหม่หมดครับ
เออเจมมาแบบมา character แบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้แบบหลายๆคนสาวๆนี่แบบเฮ้ยเท่จังเลย
อยากโดนอาคม <laughs> ที่จริงตั้งแต่ก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
on air แล้วครับ คนก็จะขึ้นมาถามว่า เออทำไม คนที่ใส่หน้ากากนั่นใช่พี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้น
นี่แหละครับน้อง
นี่
ลุคใหม่ของพี่ <laughs> พี่จะใส่หน้ากากอย่างนี้ตลอดแล้วเพราะว่าบางคนบอกใส่หน้ากากแล้วหล่อกว่าไม่ใส่อีกครับผม
ใช่เลย ผมว่าจริงๆมันเรียกว่ามันเรียกว่า character เขาได้มากกว่าอยู่ดีคือด้วยด้วยความเจมาพอเวลาบอกว่าให้เล่นแบบเป็นเมียคมหรือเป็นคนที่แบบมีของอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเนี่ยเขาก็จะแบบขรึมๆหน่อย
ครับเราเป็นคนที่ชอบหนังหรือละครแนวนี้อยู่แล้วเป็นคนที่ชอบอะไรชอบดูครับชอบดูพวกหนังซูเปอร์ฮีโร่หนัง
อะไร อะไรแบบนี้อยู่แล้ว อ่า
เวทมนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ได้มีการ
อ่า
ค้านตัวเองในการที่เราจะมาเล่นละครแฟนตาซีครับผม
แล้วกับมาร์กี้ล่ะเพราะว่าเวลาเราอยู่ในกองเนี่ยคือในเรื่องเราต้องต้องต้องขรึม
ครับ
แล้วกับมาร์กี้อะเวลานอกบทปุ๊บ
โอ้เฮฮาครับคุยคุยได้ทุกเรื่องเลยครับมากกี้เขาเป็นคนที่คุยได้ทุกเรื่องจริงครับคือไม่ว่าจะเป็นเราสมมติเราเราชอบดูบอลนะครับ
เหรอ เออ
คุยเรื่องบอลเขาก็เข้าใจครับ คุยเรื่องรถเขาก็เข้าใจ
เฮ้ย
จริงครับคุยว่าแบบเออเนี่ยพี่วันนี้ไออย่างนั้นไออย่างนี้ไอกินอย่างงู้นอย่างนี้ไปฟิตเนสเนี่ยเขาเข้าใจหมดเลยครับ
เรื่องแรกไหมกับมาร์กี้
เรื่องแรกครับแต่คือเจอกันเจอกันบ่อยมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราทำงานอยู่ในช่องเราเจอกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเราเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานกับเขา
เรื่องแรก อืมอืม ครับ อ่า
แล้วเราเพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเท่มากครับ
กำลังแบบคิดตามอยู่เพราะว่ามาร์กี้เขายิ้มแบบน่ารัก
ใช่อย่างนั้นนะแต่เขาคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องเลยครับเพลงอะไรคุยได้หมดเลยครับ
สวยๆจริงเหรอ
จริงครับเขาเป็นคนที่มี ความรู้รอบตัวเยอะมากแล้วเป็นคนที่น่ารักมากครับผมเป็นคนที่จริงๆต้องขอบคุณเขาในเรื่องนี้มากที่เขาช่วยเหลือผมเพราะเขามีประสบการณ์ทางด้าน
อืม อืม
ซี จี เยอะในการถ่ายซี
อืมอืม
จี เพราะเขาผ่านรักบุญหนึ่งกับสองมาแล้ว
อืม ครับ
ผมเป็นเด็กใหม่ทางเออเหมือนน้องใหม่ทาง ซี จี คือเราเห็นเขาทำแล้วเราแบบก็ค่อยๆเรียนรู้จากเขาครับเพราะว่า
อ่า
เอ่อเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องยากแล้วก็เป็นครั้งแรกสำหรับผมเราก็เลยต้องรู้สึกว่าเราก็เลยดีใจที่เราได้ทำงานกับมากกี้เพราะว่าเรามีตัวอย่างที่ดีมากครับผม
อืม อืม เคยคิดจะแกล้งเขาบ้างไหม
แต่ก็มีก็มีชอบแซวเขาชอบแบบ เออมันจะมีอยู่ช่วงนี้ที่เขากินแต่อาหารคลีนกินแต่อกอกไก่กินแต่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีแบบ
เออเออ ครับเออ
สมมุติเวลาเราเห็นอะไรที่แบบ มากกี้ต้องชอบแน่เลยนี่พี่แบบอ้วนๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะแบบเอาไปตั้งข้างหน้าแล้ว <laughs> หรือบางทีพอพอมีพิซซ่าอยู่ใกล้ๆครับเรารู้ว่ามากกี้ชอบกินพิซซ่าเราก็สั่งพิซซ่ามาแล้วก็ดูซิมากกี้จะกินเปล่ากินครับ
เออ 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 เออเออ
<laughs> อกไก่ทิ้งไปเลย <laughs> เขาเหมือนจะไม่กินแต่เขาเขากินครับผมเขาก็กินได้ครับเขาก็เป็นคนชอบ enjoy eating เหมือนกันแต่ว่าเราก็เราก็เห็นแบบอยากให้ทุกคนมีความสุขครับ
กิน เออเออ เออก็ต้องติดตามนะฮะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยพอหลังจากนี้ผ่านไปแล้วปุ๊บมันจะเข้มข้นขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่มากๆให้ทุกคนได้ติดตามกันถ้าเกิดพูดถึงว่าถ้าเกิดฉากเนี่ยที่เรารู้สึกว่าทับใจที่สุด
ครับ ครับ ที่จริงมีหลายฉากมากเลยนะครับแต่ผม
อืม
ถ้าผมประทับใจจริงๆครับน่าจะเป็นฉากเป็นฉากแรกที่ตำรวจทุกคน บุกมา ที่จะเพื่อที่จะมาจับตัวคิมเนี่ยตัวหน้ากากเนี่ยครับ
อืม อืม
แล้วเราก็อยู่บนตึกสูงๆ
ครับ
แล้วก็ ก็แค่ยืมปล่อยอาคมส่งไปทำร้าย บอสอีกคนหนึ่ง
เออ
แล้วตำรวจก็วิ่งขึ้นมาจับแล้วเราก็แบบไม่กลัวครับก็กระโดดหนีแล้วแบบหายตัวไปเลยตำรวจเขาก็แบบ
เออ เออ
คือที่ผมบอกว่าไอ้นี้ผมประทับใจเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่เราได้ถ่าย ซี จี
อ่า
ได้ถ่ายกับฉากแนวนี้แล้วก็เป็น key scene มากๆของเรื่องก็คือเป็นการแนะนำตัวของคิมเป็นฉากแรกเลยครับถ้าจำไม่ผิดมันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ได้ใส่หน้ากากใส่ชุดเต็มตัวแล้วถ่ายกันดึกมากครับวันนั้น
อ่า อืม อืม
<laughs> ประทับใจเพราะถ่ายกันดึกมากด้วยครับแล้วก็ร้อนมากด้วยครับแล้วก็เป็นตึกที่น่ากลัวมากเหมือนกันครับตึกตึกร้างมืดๆเลยครับแล้วเราก็
อืมครับมันต้องได้ไง feel ต้องได้ feel ต้องได้
feel มันได้แล้วก็บรรยากาศมันก็ประทับใจครับมันเป็น key scene ที่ประทับใจมากสำหรับสำหรับผมในในในเรื่องนี้ครับผม
อืม อืม แล้วถ้าเกิดบอกว่าฉากที่เราแอบรู้สึกว่าเอ้ยชอบชอบเองอ่ะเออเออเออมันก็โอเคนะ
น่ารัก <laughs> มีครับมีอยู่หลายฉากเลยครับฉากที่ผมว่าคนดูน่าจะชอบมากๆแล้วก็เขาบอกว่าดูแล้วจิกหมอนฟินมีนะครับผม
อืม เฮ้ย จริงเหรอ
ละครช่องสามไม่มีจิกหมอนไม่ได้นะครับผม
ครับ เออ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 
ต้องบอกแล้วก็ยิ่งเป็นละครของผม James Ma นี่เราต้องมีนิดนึงให้คุณอยู่แล้วครับผม
อายอายม้วนๆหน่อยครับรู้สึกเขินแทนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ปกติเวลาคนบอกรักกันครับก็จะบอกว่าเอ้ยรักนะอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่ก็จูบ
อ่า อ่าอะไรอย่างงี้ ก็ต้องบอกอ่ะก็เราเราก็ก็พูดอ่ะ
ก็ต้องบอก ละครเรื่องนี้ไม่ต้องพูดครับ
ครับ
ส่งกระแสจิตบอกรักกันครับผมอ่านใจกันจริงครับมันเป็นความรู้สึกที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทำได้นะครับผมไปฝึกดูนะครับไปฝึกอ่านใจคนรักของคุณดูนะครับมันจะเป็น
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเจมาครับผมไม่ได้มีอาคมขนาดนั้นนะครับคุณครับ
ลองดูครับลองดูผมมีเทคนิคให้คุณนะครับผม
คิดถึง อะยังไงครับ
ถ้าเกิดคุณยังส่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม
อ่าอ่า
เราก็อัดเสียงของเราเนี่ยแหละครับลงโทรศัพท์
อ่า อ่า
<laughs> แล้วก็เราก็เราก็ส่งเราก็ไม่ไม่ส่งไปก็คืออัดเสียงปุ๊บแล้วเราก็ทำท่าปุ๊บอย่างนี้แล้วเราก็ส่งไปให้เขา
ส่งไปให้เขาเงี้ยเหรอ อ่า
แล้วพอเขาเปิดอ่านปุ๊บเปิดไปได้ยินปุ๊บเราก็แบบปิ้งอย่างนี้
เนี่ยเห็นไหมเขาคิดไว้ละนะครับมี
ไปลองดู ผมคิดไว้แล้วว่าสำหรับคนที่ไม่มีอาคมจะทำยังไงครับผม
มี Special Effect นะครับพร้อมเป็น Special Effect ที่คุณสามารถ
ทำเอง
ทำได้ด้วยตัวเองนะครับ
เราแค่ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นเองครับ <laughs> อย่าลืมนะครับอัดคลิปอัดไว้ก่อนปุ๊บ
เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์แค่นั้นพอ อัดไว้ก่อน อ่า
ส่งไปให้ปุ๊บ
อ่า
เปิดแล้วเราก็ทำท่าอย่างนี้ไว้ครับ
เอาเออว่ะ
อืม
ทำไมคนต้องดูเรื่องนี้ให้อะไรกับคนดูบ้าง
อืมนอกจากอย่างที่บอกไปว่าการเล่าเรื่องแบบใหม่นะครับเป็นละครไทยที่การเล่าเรื่องค่อนข้างทันสมัยครับ
อืม ครับ
การตัดต่อเร็ว
อืม
มีความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของละครเรื่องนี้คือเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยครับ
ครับ
คืออาคมกับพุทธศาสนาพุทธศาสนาหรือทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยครับคือมันอยู่ในเส้นเดียวกันหมดครับคุณทำดีคุณก็ได้ดี
เออ อืม อืม
คุณทำชั่วคุณก็ได้ชั่วเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวละครทุกๆตัวในละครเรื่องนี้ไม่ว่าทำดีหรือทำชั่วจะมีจุดจบหรือจุดจุดจบของเขา
ครับ อืมอืม
คนทำดีก็จะมีความสุขจะได้สิ่งดีๆนะครับ
อืม อืม
คนทำชั่วบอสทั้งหลายก็จะต้องได้รับจุดจบอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเรื่อยๆแล้วมาลุ้นกันครับว่าจุดจบของผมจะเป็นยังไง
อืม อืม เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับว่าจุดจบของคิมในอาคมจะเป็นอย่างไรฝากผลงานหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณที่ เอ่อแฟนๆทุกคนนะครับติดตามละครทุกๆเรื่องของผม
ครับ
แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนี่ผ่านมาแล้วสี่เรื่อง แล้วก็
อืม
ไม่ใช่แค่ผมนะครับ ติดตามทุกคนรอบข้างตัวผมเลยครับไม่ว่าอย่างวันนี้เล่นกับมากกี้เล่นกับอเล็กซ์ทุกคนก็จะไปติดตามเขาด้วยทุกคนน่ารักมาก
อืม
แล้วก็ ขอบคุณเอ่อแฟนๆช่องสามที่รอดูละครเรื่องอาคม เป็นละครครบรอบ
อืม
ยี่สิบห้า ปีของทีวีซีนของปิ่นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ละครเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า ผมสนุกกับการถ่ายทำละครเรื่องนี้มาก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
รอดูจุดจบของละครเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะอีกหนึ่งเรื่องนะครับ แล้วก็พระเอกอีกหนึ่งคนที่อยู่กับเราครับ James Ma นะฮะกับละครเรื่องอาคมนั่นเองครับ ซึ่งแฟนตาซี แอคชั่น thriller แล้วก็ น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับคนไทย ฉะนั้นติดตามแล้วกันครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ James Ma ครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ขอบคุณครับ
Star Pick.